ค่ะ วันนี้เป็นรอบการ อ่า ทดสอบทางด้านกีฬานะคะ เด็กๆจะมาเตรียมตัวเพื่อรายงานตัวที่อาคารชุนฮวันนะคะ นี่นะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองที่มาส่งก็ให้กำลังใจอยู่รอบๆแถวนี้ค่ะ นี่น้องตามหลานชายค่ะ ตามเวลานัด เจ็ดโมงเช้ารายงานตัวนะคะ นี่ค่ะ นักเรียนที่สอบได้ก็จะทยอยมานะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาค่ะ เราจะเห็นว่าหลากหลายนะคะ ก็จะมีคนที่ฟิตความพร้อมอะค่ะ เขาก็จะเตรียมความพร้อมโดยการยืดเหยียดหรือออกกำลังกาย ใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่านะคะ นี่คือเส้นทางของคนที่ฝันอยากเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนะคะ ที่นี่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนครปฐมค่ะค่ะ มาส่งแล้วก็ให้กำลังใจเห็นไหมคะ ถ่ายรูปกัน ต้องมาตั้งตรงนี้ นี่นะคะ ช่วงเวลาที่รอค่ะ พี่น้องผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่สอบได้ ก็จะเตรียมตัวอยู่รอบๆแถวนี้นะคะ พ่อลูกมาอีกแล้ว บอกไปยื่นเอกสาร เดินมาแล้วเสร็จหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เออ นั่นแหละออกกำลังกาย นี่นะคะ น้องตามที่สอบได้เขาก็เลยซ้อม ซ้อมยืดเหยียดไว้คอยอะค่ะ ใช้เวลาทุกนาทีให้มีค่านะคะ ก่อนที่จะได้เวลารายงานตัว
อยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรง
เออ ไม่ขาทำไมมือตามไปถึง นั่นแหละสบายนะ เออ นวดนวด อืม ยืดเหยียด ป้าถ่ายวีโอหนูด้วยนะ เนี่ยลูกเนี่ย <laughs> เป็นช่วงเวลา ทำทุกนาทีให้มีค่านะคะ เพราะว่า มันเป็น เขาเรียกว่าเวลาเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตของเด็กได้เลยอะค่ะ เป็นการแข่งขันรอบ ออกกำลังกายทดสอบร่างกายความแข็งแกร่งนะคะ เช้าวันนี้ก็จะว่ายน้ำ นะคะ ทดสอบสมรรถภาพในด้านการว่ายน้ำ ค่ะ ไปแล้วนะคะ จัดแถวเดินไปสระว่ายน้ำกัน เนี่ยค่ะ นักเรียนตำรวจนายร้อยสามพรานที่สอบได้แล้วก็คัดเลือกมาจนถึง รุ่นสอบแข่งขันการว่ายน้ำนะคะ วันนี้ก็จะมีการว่ายน้ำแล้วก็ การงอตัวนะคะ เดินไปแล้วค่ะ นี่ มีทั้งหมดประมาณ สามร้อย กว่าคนนะคะ คัดเหลือ สองร้อยห้าสิบ ผู้ปกครองก็มาให้กำลังใจนะคะ นี่ค่ะ สระว่ายน้ำจะห่างจากนี่ประมาณ หนึ่งกิโลได้อะค่ะ ที่เดินตามนี่คือผู้ปกครองนะคะ เรามาให้กำลังใจบุตรหลาน เป็นกลุ่มนะคะ นี่กลุ่มที่สองค่ะ รู้สึกจะมีสามสีนะคะ จะมีผู้คุมขั้นกลางอยู่ด้วยเห็นไหมคะ จะมีผู้นำค่ะ ผู้ปกครอง คนที่รัก พ่อแม่พี่น้อง ก็มาลุ้นกันสุดกำลังอะค่ะ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากของบุตรหลานที่สอบติดรอบแรกจนมาถึงรอบคัดเลือกการว่ายน้ำนะคะ ที่นี่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนครปฐมค่ะ
ตามอยู่ชุดท้ายๆมา
ไม่เห็นเลย โควิด แล้วมึงมาเจออย่างเงี้ย พอน้ำเข้าปากเข้าจมูกมึง
ไปไม่เป็น
มึงน็อกเอาเซลล์เลยกลางทาง
เสียดายโอกาสนะ
รอบสุดท้ายของวันนี้นะคะ
ผมเสียดายมันมันก็เหมือนกันจะพูดว่าแทบร้องไห้ร้องห่มมัน
เด็กๆเตรียมตัวมา
ไม่คนเราอุตส่าห์ไปสอบได้อะไรได้มามัน
ดึงข้อ รอบบ่ายของวันนี้
ผมได้เห็นใจมันมากนะโอ้ยกู
นี่ค่ะ
มันกลับบ้านแล้วว่ากูกูไม่รู้จะพูดหมดคำจะพูด
เชียร์เต็มที่เลยค่ะผู้ปกครอง
มาถึงขนาดนี้
มูมันนั่งเฝ้านั่งรอแม่งตรวจโรคตรวจร่าง นั่งรอให้ลูก
นี่คือสถานีดึงข้อนะคะ
งอได้ แต่ห้ามงอขาไง
นักเรียนจะต้องดึงให้ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้ง
งอได้ไหม
คือผ่าน
งอขางอขามันถือว่า
แต่ว่า
ลำตัวไม่ได้
คะแนนอยู่ที่ยี่สิบคะแนนนะคะ
แต่ยืดเหมือนทหารก็ยืดได้เหวี่ยงได้เหมือนกันหัวนะแต่ขาชิด
ได้ยี่สิบ
เวียงเวียงก็เพิ่มเพิ่มไม่ค่อยอะไรหรอก
ได้ยี่สิบครั้งเท่ากับผ่านยี่สิบ
นะ เพิ่มเยอะไหมไม่น่าเพิ่มเยอะนะ
ไม่ไม่ไม่เพิ่มแล้ว
อันนี้คือสถานีสุดท้ายของวันนี้นะคะ การยืดตัว